สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพนะครับก่อนที่เราจะมารับชมวัตถุมงคล ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานั่นก็คือพี่จักรินหรือว่าพี่ต๋องนะครับบ้านจันทรสนธิสนใจในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0992198586 นะครับ ก็ติดต่อพี่จักรินนะครับได้เลยโดยตรงนะครับเป็น เบอร์ของ พี่จักรินโดยตรงนะครับในคลิปนี้ก็ขอนำคุณผู้ชมมาพบกับวัตถุมงคล ของ องค์หลวงปู่ศิลาในรุ่นเหนือดวง3นะครับเป็นรายการที่ 11 เนื้อนวโลหะพรายทองคำ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่ในรุ่นนี้นะครับก็คือเหนือดวง3นะครับก็มีโอกาสนำมา ฝาก ให้คุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันก็เป็นวัตถุมงคล ดีๆขององค์หลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ เรานำมา ให้ทุกท่านนะครับได้ รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดต่างๆในวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับสนใจก็ติดต่อที่พี่จักริน หรือว่าพี่ต๋องนะครับเบอร์โทร 0992198586 ก็จะมีวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ตั้งแต่ยุคต้นยุคกลาง และก็ยุคปัจจุบันให้ทุกท่านได้รับ เช่าบูชานะครับก็เป็นวัตถุมงคล หลายๆรุ่นนะครับก็ ลองติดต่อนะครับพี่จักรินจันทรสนธิครับ